เรามาดูคนเกิดปีวัวครับคนเกิดปีวัวอยู่ในกลุ่มธาตุดินเป็นช่างสะสมชอบสะสมสิ่งที่เกี่ยวกับเหล็กโลหะมักจะเป็นคนซื้อทองมีทองติดเนื้อติดตัวไว้มีความสุขถ้าได้แขวนสร้อยคอทองเจอลูกๆหลานๆเกิดปีวัวเนี่ยซื้อทองให้สักเส้นหนึ่งเป็นคนซื่อตรงชอบสะสมขยันหนักแน่นนะครับชีวิตมีระเบียบบางครั้งก็ดูเย็นชาต้นน่ะเหน็ดเหนื่อยแต่พอปลายๆเนี่ยมักจะเจริญรุ่งเรืองเป็นคนที่รักเกลียดพอใจแสดงออกเขาเรียกว่าชัดเจนไม่ชอบการปะทะซึ่งหน้าแต่คนมักจะผูกพยาบาทเป็นคนแค้นประจบใครก็ไม่เป็นขี้หงุดหงิดมีแฟนเกิดปีหนูจะรักกันยืดยืนยาวร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนเกิดปีไก่จะเจริญรุ่งเรืองส่วนคนเกิดปีแพะเข้ามาจะชวนไปเสียสตังค์กันเรื่อย